เป็นคำถามที่ผมเจอมาบ่อยมาก พี่ครับ พี่มีแฟนยัง นั่นเหรอแฟนพี่หนึ่งเลย กูมีแฟนแล้วสองนั่นแหละแฟนกูสามมึงมานี่เดี๋ยวนี้เลย ไอ้ลูกน้อง วันนี้ใส่สีแดงเหมือนกันด้วยอันนี้ไม่ได้นัดกันด้วยนะฮะแต่ นี่แฟนพี่เองนะครับผมไม่ต้องถามนะฮะกูพูดตลอดอะกูไม่ได้แบบมีแฟนแล้วต้องปิดบังใครก็ทำอย่างนั้นกันใช่ป่ะแฟนผมก็ออกคลิปผมออกจะบ่อยแต่ว่าพวกมึงอะพวกมึงไม่รู้เรื่องอะนี่ไงผมกูแตกเลยก็สวัสดีทุกคนนะครับผมลิกับผมวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคลิปไร้สาระอีกคลิปหนึ่งนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเกรดสตูดิโอของเรากันอีกแล้วนะครับผมถ้าน้องๆติดตามผมมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าโอ้โหฉากเนี่ยนะฮะมีการพัฒนาตลอดเวลานะครับผมคือมันไม่จำเป็นขนาดนั้นแหละแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยกูมันเป็นคนที่แบบมันต้องสุดอะโอ้นะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมากนิดนึงนะครับผมคือแบบว่ามีโอกาสอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ก็อยากจะทำเนาะแต่ว่านะฮะวันนี้มันจะแตกต่างจากทุกทีนะครับผมเพราะปกติเวลาผมอัปเกรดเซตไฟใหม่ในห้องซื้อของนั่นนี่มาใหม่เนี่ยมันจะอยู่แค่ในกรอบนี้นะครับผมเราจะเห็น improvement ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับมีไฟตรงนี้มาเพิ่มมีแสงมีอะไรนู่นนั่นนี่มีกาแล็กซี่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะมาอัปเกรดห้องกันนะครับมันจะไม่ได้อยู่ในจอเฟรมนี้นะครับผมมันไม่อยู่ในจอแค่นั้นแหละก็แน่นอนนะครับผมเป็นสาวก Nanoleaf นะครับผมวันนี้ผมก็จัดมาเพิ่มอีก2 อันยัดเข้นะครับผมแพงนะฮะไอ้เชี่ยเนี่ยนะครับผมคือจริงๆมันมีแบบโคลนมากมายนะครับที่มันทำมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Nanoleaf นะคือข้างหลังตรงนี้เลยเราเป็น Nanoleaf หมดเลยนะครับผมพอผมใช้ Nanoleaf ผมรู้สึกว่าเอ้ย product มันดีอ่ะมันมีความแบบ มันดีอ่ะถึงแม้ว่ามันจะมีโคลนหลายๆตัวที่ประสิทธิภาพแม่งแทบจะเท่ากันเลยนะแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าด้วย material ด้วยซอฟต์แวร์ด้วยความ smooth ลื่นไหลในการใช้ความแบบ build quality ของมันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า Nanoleaf ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามี Nanoleaf Shapes Mini Triangle นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็น Starter Kit นะฮะก็จะมีแผ่นสามเหลี่ยมน้อยๆแบบนี้นะครับประมาณ 5 อันนะครับพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์นะครับเปิดพร้อมใช้งานได้เลยส่วนอีกอันนึงนะครับผมจะเป็น Nanoleaf Shape Triangle นะครับผมอันนี้จะเป็น Expansion Pack นะครับก็คือว่ามีแค่ตัวแผ่นใหญ่ๆ 3 อันนี้เลยแค่นั้นนะครับไม่มีตัวอะแดปเตอร์อะไรทั้งนั้นแต่ว่าอะแดปเตอร์มันอยู่ที่ไอตัวกล่องน้อยแล้วไงนะครับเราก็เสียบกล่องน้อยแล้วก็เสียบต่อนี้ก็ได้เลยนะครับคืออันนี้มันเป็นแค่แพ็คเสริมไม่เฉยนะครับคือการที่ Nanoleaf จะทำงานได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับผมจะต้องมีตัวสายปลั๊กอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะแถมมาเฉพาะกับ Starter Kit เท่านั้นนะครับราคามันก็อาจจะสูงหน่อยนะแต่ถ้าเป็นแบบ expansion pack แบบนี้นะครับมันจะไม่ค่อยแพงมากนะครับผมเพราะว่ามันได้แค่ตัวแผ่นที่เปิดแล้วไฟติดอย่างเดียวรอบนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาติดข้างหลังตรงนี้นะถ้าเอามาติดข้างหลังตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมี starter pack อีกแล้วนะครับผมก็คือซื้อไอ้แบบเนี้ยมาติดต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับรองรับเป็น100แผ่นนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะติดอีกฝั่งหนึ่งของห้องนะครับเพื่อให้บรรยากาศของห้องเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเกมเหมาะกับการเล่น stream แบบเป็น mood อะไรแบบเนี้ยนะครับผมจำเป็นที่จะต้องมี starter kit อีกตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อให้มันทำงานแยกกันนะครับมันจะสามารถเปิดไฟได้เนาะเพราะว่ามันไม่สามารถลากจากตรงนี้ไปตรงนู้นได้นะพูดงงมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาแปะกันเลยแล้วกันก็วันนี้ผมมีโฟม กันเสียงมาด้วยนะฮะคือจริงมันไม่ได้กันมากขนาดนั้นนะแต่มันแปะแล้วมันทำให้ห้องเราดูสวยขึ้นนะครับเหมาะกับการแบบว่าทำห้องสตูดิโอ home studio อะไรแบบเนี้ยเพราะบ้านผมมันเก่าแล้วนะครับผมคือผนังเนี่ยมันไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับผมเลยต้องหานี่มาแปะก่อนนะซึ่งเราจะแปะกับผนังโอ้โหของเยอะไหมเราจะแปะกับผนังด้วยเทปนะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นเทปกาวสองหน้านะครับผมก็เลือกอันที่มันมีคุณภาพความยึดติดดีๆหน่อยนะเราจะแปะเจ้าโฟมนี้เข้ากับผนังก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วยเจ้า Nanoleaf นะฮะผมพูดมาตั้งนานเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมต้องยกกล้องพาไปดูหน่อยอันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งของห้องเรานะครับผมซึ่งอย่างที่บอกเลยว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันดูเก่ามากๆนะครับเนี่ยดูผนังดิ นะฮะคือมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนเราเองนะครับนู่นก็จะเป็นพวกของเล่นนะและนี่ก็จะเป็นนางหมูนะฮะกำลังเล่นอะไรก็ไม่รู้อ๋อไหนไหนกินอะไร กินลูกอมอ๋อคือจริงๆอ่ะผมต้องการจะแปะเจ้า Nanoleaf ตรงนี้นะครับประมาณเนี้ยเป็นแถบยาวๆนะครับผมคือมันจะสามารถส่องสว่างได้ทั่วห้องเลยนะมันอาจจะเห็นในคลิปก็คือมันอาจจะสะท้อนหน้าผมนะคือหน้าผมมันก็อาจจะมีสีสันมากขึ้นแต่จริงๆอ่ะผมต้องการให้แบบเหมือนเปลี่ยน environment ของห้องเพราะถ้าเราสังเกตดีๆตอนนี้เนี่ยห้องเราเนี่ยถ้าไม่รวมโซนอัดคลิปของผมนะครับมันมืดมากๆนะครับผมเนี่ยคือพอมาโซนอัดคลิปปุ๊บมันสว่างมากๆเลยเห็นไหมฮะคือมันเหมือนส่วนที่มีแสงสว่างเยอะที่สุดของห้องแต่ว่าตรงนี้มันมืดมากนะครับผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำให้ห้องเรามันดูมีชีวิตมากกว่านี้นะแต่ด้วยความที่ผนังห้องเนี่ยมันค่อนข้างโล่งนะครับแล้วมันดูเก่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติจังหวะผมแบบรีวิวของเล่นแล้วก็ถ่ายเห็นฉากหลังแล้วมันเป็นแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเจ้าโฟมเนี่ยก็คือเราจะแปะนะครับเพื่อทำให้ ผนังเรามันดูดีขึ้นนะครับซึ่งผมเตรียมมาแค่กี่อันเองเนี่ยผมซื้อมา4อันนะฮะเนี่ยมันก็อาจจะครอบคลุมไม่ได้ทั้งหมดนะครับอนาคตก็ถ้าอยากจะซื้อเพิ่มเดี๋ยวค่อยว่ากันและอย่างที่บอกไปนะครับผมเจ้าแผ่น Nanoleaf ผมจะแปะไว้ตรงนี้จริงๆตอนแรกเนี่ยถ้าผมแปะประมาณช่วงเนี้ยมันจะสามารถออกคลิปได้อยู่นะแล้วผมว่ามันน่าจะสวยด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรามีกาแล็กซี่ของเรานะครับผมคือเตรียมไว้แล้วนะครับผมว่าจริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะในคลิปที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับผมตรงซ้ายมือล่างเนี่ยมันจะมีแบบเป็นมุมกาแล็กซี่อยู่อะไรเงี้ยถ้าผมแปะไอ้เจ้า Nanoleaf ไปเนี่ยมันเห็นก็จริงนะผมว่ามันน่าจะสวยด้วยนะครับแต่ผมว่ามันอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะตีกับตัวกาแล็กซี่นะครับผมคือผมรู้สึกว่าเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปดีกว่านะครับและอีกอย่างเนี่ยจุดประสงค์หลักของผมเนี่ยคือผมไม่ได้ต้องการที่จะแบบเฮ้ยให้มันเห็นในคลิปอยู่แล้วอ่ะคือกูอยากจะให้ห้องกูมันดูแบบมี mood มากขึ้นนะดูดีมากขึ้นอะไรเงี้ยก็หลังจากบ่นกันมายืดยาวนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราจะทำให้เจ้าผนังห้องที่ไร้ชีวิตชีวานี้นะครับกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะครับผมไปดูกัน ก็อย่างแรกเลยนะครับผมเราจะเริ่มจากการแปะเจ้าแผ่นโฟมดูดซับเสียงนะครับไปบนผนังก่อนเลยนะครับก็ง่ายๆนะฮะแปะเจ้าเทปกาวเนี่ยไว้ตามหัวมุมต่างๆของตัวโฟมนะครับแล้วก็แปะไปบนผนังเลยนะฮะตามแบบที่เราต้องการ ส่วนนี้ก็จะเป็น pattern ของการวาง Nanoleaf ที่ผมต้องการครับผมและหลังจากนั้นก็แปะเจ้า Nanoleaf เข้ากับผนังได้เลยนะครับผมซึ่งวิธีการแปะเนี่ยนะครับเขาก็จะมีบอกไว้ในคู่มือของเขาเรียบร้อยเลยนะก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับแปะตัวกาวไปกับ Nanoleaf แล้วก็แปะเข้าไปกับผนังนั่นเอง ก็เชื่อมเจ้าตัว controller นะครับใส่อะแดปเตอร์เสียบปลั๊กพร้อมเปิดได้เลย โอเค ตอนนี้เราก็ติดไฟใหม่เสร็จแล้วนะครับโอ้โหนี่คือไอ้ที่มันเล็กกว่าที่ผมคิดไปมากเลยนะอันนี้คืออีกมุมหนึ่งของห้องแล้วนะอันนี้คือมุมเดิมของเรานะส่วนอันนี้มุมใหม่นี่แล้วก็เพื่อนฮิวโก้ของเราว้าว <laughs> มึง overreact เลยวะ
เออ
มึงเป็นยูทูบเบอร์สาย reaction ปะเนี่ย
ใช่แล้วครับ ผมเป็นเพื่อน rik เดี๋ยวผมทำช่องนะครับติดตามไว้เลยครับพี่
เฮ้ยเย็ดเค ที่ผมแปะไฟไว้ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆผมกะจะแบบว่ามาทำคลิปกันมุมนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันก็คงไม่สะดวกนะครับที่จะให้เพื่อนๆผมทุกคนมานั่งตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแคบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อตรงนี้มาพอดีนี่สุดหล่อผมนี่ อายเขินกล้องด้วยโอเคก็เอาจริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคือไฟมันก็แบบเนี้ยคือจริงๆเราสามารถลิงก์ให้มันไฟไปเหมือนกันได้ด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราไม่ได้มารีวิวนะครับผมแค่มาเพิ่มเติมห้องของเราให้มันดูแบบมีชีวิตชีวาขึ้นแบบว่าเวลา mood เราเล่นเกมอะไรเงี้ยผมก็อยากจะมีไฟทั่วห้องที่มันแบบบรรยากาศเคลิ้มให้มันเคลิ้มคล้อยตามเวลาเล่นเกมไหนๆก็ไหนๆนะครับลองมา test ให้ดูดีกว่านะครับกดเข้าแอป nanoleaf เข้าไปนะครับผมเราจะเห็นกับไฟทั้งสองฝั่งของเราที่เราติดตั้งนะครับมาดูอันแรกกันนะครับอันนี้เพื่อนๆคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมเราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนเซตสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเพิ่มลด brightness อะไรได้ตามใจชอบนะครับผมหรือว่าปิดไปเลยก็ได้ในกรณีที่แบบเรานอนแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากใช้ไฟก็ปิดส่วนอันนี้นะฮะเป็นด้านที่เราเพิ่งติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับเหมือนกันเลยนะครับสามารถเลือก preset สีนะครับเป็น scene อะไรต่างๆที่เราเซตไว้ได้เลยนะครับก็สามารถเพิ่มลดความสว่างได้เหมือนกันเลยนะครับตามที่เราต้องการนะครับอยากจะให้สว่างมากสว่างน้อยนะครับผมหรืออยากจะปิดไปเลยก็ได้นะครับกรณีไม่ใช้แล้วเนาะและที่เจ๋งนะครับผมเราสามารถเซตค่าสีของทั้งสองฝั่งไปได้พร้อมกันเลยนะครับนี่อันนี้เราสามารถเลือกไปสีเดียวได้ด้วยนะครับผมนี่เราอยากจะให้แดงหมดเลยนะเขียวหมดนะฮะเอาเลือกความสว่างนะฮะความเข้มข้นสีหรือจะปิดนะครับก็สามารถปิดได้2อันพร้อมกันเช่นกันนะครับผมหรือว่าเราจะมานั่งเลือก scene ให้มันไปกันทั้ง2อันได้เลยนะเห็นไหมฮะนี่นะครับเวลาเรากด scene ปุ๊บนะครับไฟของทั้งสองฝั่งมันก็จะ run เหมือนกันเลยนะครับโคตรเท่บอกเลยก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบเลยถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม